สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มานี่ ยายวาดพาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง ส้มตำส้มตำค่ะ วันนี้กินส้มตำค่ะส้มตำอีกแล้วส้มตำตอนเที่ยงค่ะพี่น้อง อยากกินบักส้มค่ะพี่น้องไปออกกำลังกายมาอยากกินส้มตำค่ะพี่น้อง มาตำส้มตำว่าได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ความหิวไม่ปราณีใครค่ะพี่น้อง ตอนแรกสั่งผัดไทยมาเลยค่ะ สั่งผัดไทยมาว่าจะกิน คิดไปคิดมาเลย ญาติทางเหนือส่งเขียดแห้งมา เขียดอีโม่ แห้งมาพี่น้อง ก็เลยมาทอดค่ะพี่น้อง ทอดเขียดแห้ง ปลาแห้ง กินกับส้มตำค่ะพี่น้อง มาค่ะ เอฟ ซี ใครกินเป็นบ่ค่ะ ใครกินเป็นยกมือขึ้น ผักพร้อมค่ะพี่น้องผักผักนี่เรามีในตู้เย็นเรียบร้อยค่ะซื้อมาเยอะแล้วก็ ล้างใส่ถุงไว้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าอยากกินส้มตำค่ะพี่น้อง ตอนแรกเอาผัดไทยมาแล้วว่าจะมากินผัดไทยบัดที่นี่ พอดี อยากส่งเขียดส่งเขียดแห้งมาเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าลองทอดกินกับส้มตำเบิ่ง พ่นล่มพ่นล่มมาตินี่พี่น้อง สิลองกินกับส้มตำเบิ่งเกินเด้อว่ามันสิแซ่บบ่พี่น้องมาค่ะมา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  อยากกินส้มตำน้ำนั่นแหละสาเหตุลองกินเบิ่งกันค่ะพี่น้อง มันสิกินได้ซ้ำเฮาอีว่าเฮาอยากว่าเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องมาค่ะมาทุกท่านทุกคน ส้มตำฝีมือยายว่าแซ่บๆเด้อค่ะเด้อตำใส่น้ำปูค่ะพี่น้อง ส้มตำใส่น้ำปูเด้อค่ะเด้อกินกับขนมจีน แซ่บหลายแซ่บหลายมาค่ะพี่น้อง ส้มตำส้มตำส้มตำกับขนมจีนจักบาทกัน อยากกินบักสมยามกลางเว้นไหมพี่น้อง คำใหญ่ๆจักบาทกันนะ อุ้ยน้ำลายไหล อืม อืม เข้ามากันเนี่ยลองดูลองดู ทอดกรอบๆนะพี่น้อง ทอดกรอบกรอบ อืม อืม อืมแซ่บอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ อืม อร่อยค่ะ อืม นี่ก็ส้มตำเลยพี่น้อง อืม แซ่บไหมจ๊ะล่ะ อืม แซ่บ สิแซ่บเพราะว่าเจ้าของอยากอะนะพี่น้องเนาะ เจ้าของอยากกินมันก็เลยแซ่บ อยากกินส้มตำกินส้มตำสั่งผัดไทยมา มาสิมากินผัดไทยว่าซั่น ซิมกัน ตอนตอนมาน่ะคืออยาก พอมาถึงบ้านแล้วบ่อยากเปลี่ยนใจ อืม ส้มตำมาแหละ มันเลี่ยนมันเลี่ยน โอ้ส้มตำของน้องกินแซ่บก็ ตอนก็บ่ คือเอามือเด้อพี่น้องเอ้ย อืม สั่นก็ทอมือสั่นก็ทอมือ ไม่ใช่ สั่นก็บ่ซ้ำมือพี่น้อง มือกินแซ่บก็ อืม อืม หอนมาหอนหอนเอ้ย หอนมาหอนหอน อืม กรอบกรอบกรอบ อืม แซ่บ ส้มตำใส่น้ำปูพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม แซ่บแน่ กินของก็น่าบาน แล้วส้มตำมาขนม ขนมจีนอ่ะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ผักชะอม กินมาแล้วข้าวบาน กินข้าวบ้านน้าบานพี่น้องเอ้ยกินแต่ส้มตำแล้วบาน แซ่บ สั่งว่า มันฝากมาให้อ้อมพะนะ ฝากเขียดแห้งมาให้อ้อม ให้บาดก็มาทอด ทอดลองมึงกับส้มตำ ครับพี่น้องครับ แบบนี้เลยค่ะ มันก็สินัวๆนะพี่น้องนัวๆนัวๆจักหน่อยกรอบๆหอมๆ มันบ่ข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เขียดอ่ะ เป็นแห้งมันบ่ข้าว กรอบหอม จับ <laughs> ตายย่างเขียด จับ เขาว่าท่านกินจักคำอยู่อ่ะ ของห้องทองจะคำกันนะมันจะออกห้องทอง อืม ยังไงยังมันแสบส้มตำเขาใช่ปะ อันนี้ก็ ไม่ทันได้ปอกอันนี้ปอกแล้ว สดๆจากต้นสตอหน่อยสตออีสาน อืม มันมีบักสตอกินมานี่ไปก่อน ใส่ได้อยู่พี่น้องทอดเทียดแห้ง ถ้ามันตัวสดๆนะพี่น้องเนาะ สมัยก่อนนี่เนาะอย่าบาดไปหาแต่เป็นเด็กหน่อย เขียดอีโมตาโปต้มป่นได้นี่ แซ่บด้วยค่ะ เนี่ย ยุบยังไงอยู่เลย ตอนก็ถนัด น้ำปู แบบหอม เจียว ไม่ได้คือผัดไทยมา อะไรอยากกิน พอมาเห็นส้มตำแล้ว ได้เขียนแหงแล้วลืมลืมผัดไทยได้บัดพี่น้อง แซ่บๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บักฮุ่งกรอบๆค่ะ มะละกอกรอบๆตำ ใส่น้ำปูหอมๆแซ่บๆบัดนี้ แซ่บหลายแซ่บหลาย ตะปดตะปู กรอบได้อค่ะนี่กรอบๆบ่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 แก่ได้อค่ะเด้อ จะอมนี่กรอบๆค่ะ อ่อนๆยอดมัน อืม พี่น้อง ก็กินส้มตำก็แคบหมูอยู่หอมกินส้มตำก็เขียดแห้ง เขียดแห้งเขียดแห้ง <laughs> ดิ่งพระสุธา <laughs> ดิ่งพระสุธา คนล่ม ดิ่งพระสุธา ใครกินบ่กินใครกินบ่เป็นก็หัดกินมึงได้พี่น้อง อร่อยอร่อย บ่กุยบ่ข้าว มีแต่หอมกับกรอบ ดิ่งพระสุธา คนล่มดิ่งพระสุธา ดูเวลา ว่าเขา บ่กินบานกินแต่ส้มตำ อืม เอาไว้ก็กินเลย กินก็ส้มตำมัน ตำแซ่บๆ อืม หอมน้ำปูนัวน้ำปู แซ่บ ดิ่งพระสุธา อ่อนๆกรอบๆวันนี้ไปออกกำลังกายที่โรงพยาบาลสิรินธร รวมกับชมรมสิรินธรวันนี้
บูเลย วันที่เท่าไหร่
เออ สุดยอดเลยน้ำปูหอม มากินหอดข้าวบานอิ่มสุดตำ ขนมกินขนมขนมกินก็ส้มตำอิ่ม ใส่บักกอก บักกอก มะกอกน้ำปู หน้าอกไก่นี่คือหน้าอกไก่ ดิ่งไฟบูชา อืมหมดเวลากันลืม อืมเหลือ หน้าอกไก่ครับเนาะ อืม แซ่บแซ่บ ชะอมกรอบๆ แค่ว่าสิกินขอไปกินแล้วอิ่มส้มตำกับขนมจีน กับเขียนแห้ง เป็นมันเลย ขนมจีนก็พอ เป็นมันเลยพี่น้อง อืม มันจะเป็นมัน กินแต่ พัดลมแห้งเลยอะ ดิ่งพระสุธาเนี่ยอะไร หัวกำลังดิ่งพระสุธา อืม ครับ บ่มีแนวลงคลิปนะพี่น้องเนาะ กินข้าวกับลงคลิป แม่พี่น้องมาแซ่บนำกันเลยค่ะเด้อ หาแนวส่งงานเนาะค่ะเนาะ กินข้าวก็เอามาลงคลิปบ่มีแนวลง อืมส้มตำแซ่บๆนี่ค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย ส้มตำใส่บักกอกใส่น้ำปูหอม แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี เรากำลังกายมากมันเมียหรือเปล่าพี่น้อง มันเลยอยากส่ง ขอบคุณนะพี่น้องเด้อทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปยายบาท ยายบาทจะขอลงคลิปตัวนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมกับ ส้มตำ น้ำปู แซ่บๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชม อย่าลืมกด love กดไลค์กด subscribe ยายบาทเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เขียดแห้งเขียดแห้ง ลิงพระสุธา พี่น้องเคยกินบ่ไผบ่เคยกินก็ลองมาเด้อค่ะเด้อแซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่ กรอบๆหอมๆบ่คาวค่ะพี่น้องแซ่บอยู่ค่ะ อร่อยอร่อย ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกการรับชมค่ะพี่น้องสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งดำเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของยายวาดนะคะ ฝากหน่อยด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ love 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 love